กินขนมหมดห่อโดยที่ไม่ต้องกินน้ำเอาไปเลยห้าร้อยบาท ง่ายนะ
จิ๊บจิ๊บ
ง่ายมากอ่ะ
เอาละห้าร้อยกูบอก เบาแล้วห้าร้อย
เอาเร็ว
เหมือนกินส้มตำพริกยี่สิบเม็ดอะ
วันนี้แม็กซ์สดจากสวนน่านจะแกล้งทีมงานและคุณแม่ครับ โดยเอาขนมที่เผ็ดที่สุดครับที่แม็กเคยกินมาเลยเนี่ย มาให้เขาลองกินกันดูครับ มันดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ทุกคนเขาไม่รู้ครับว่าเนี่ยคือขนมที่โคตรเผ็ดเลย มารอลุ้นกันนะฮะว่าใครจะกินได้และใครจะกินไม่ได้บ้างครับ กติกานะครับ ข้อ หนึ่ง อมขนม หนึ่ง แผ่นเป็นเวลา สิบ วินาที ข้อ สอง กินขนมจนหมดรับเงินไปเลย ห้าร้อย บาท ส่วนข้อที่ สาม ใครหยิบน้ำกินถือว่าแพ้อดเงินครับ
วันนี้แม็กซ์สดจากสวนน่านมีคำท้าให้กับทีมงานฮะ กินขนมหมดห่อโดยที่ไม่ต้องกินน้ำเอาไปเลยห้าร้อยบาท ง่ายนะ
จิ๊บจิ๊บ Yeah.
ง่ายมากอ่ะ คนละหนึ่งห่อมากใครจะเริ่มก่อน
ก่อนอ่ะ
อ่ะแม่ก่อนอ่ะที่เหลือออกมาที่เหลือออกมา
ฉีกเลยนะ ยอมมือให้คนแก่มั้งนะ
ยอมมือคือแปลว่าอะไรอ่ะ
ย้อมย้อมมอง
อ่ะหนึ่งแผ่นอ่ะอมไว้สิบวินะ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาม
โกง
สี่ ห้า หก เจ็ด
อร่อย
แปดอร่อยไหมแปดเก้าเออเป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย เผ็ด
แล้วมีรสชาติอะไรอีก
เผ็ดหวานนิด
อ่าหวานนิดๆอ่ะแล้วก็เป็นไงต่อ
พี่แม็กซ์จู้ไปได้
เอาสิบเอากินได้เลยอ่ะมาอ่า
มันจะรอดไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันจะกินซะก่อน
เอากินเลยกินได้หมดกินได้หมดโอ้โหง่ายจะตายแค่ขนมห่อเดียวแลกกับเงินห้าร้อยเออมา
แล้วถ้ากินน้ำก่อนนะ
มาอะไรนะ
แล้วถ้ากินน้ำก่อนกินหนมหมดอ่ะ
อ่าได้
ก็คืออดไงอดได้ห้าร้อยไง
ได้ครึ่งเนื้อ
ไม่ได้ กติกาคือกติกา อร่อยไหมเนี่ยรสชาติเป็นไงรีวิวหน่อยดิไม่เอาไม่เอาคุณกินคุณเองเลย
เผ็ด
เผ็ด
หวานนิด
หวานนิดนึงอ่ะฮะอร่อยไหม
อร่อย
แซ่บไหม
แซ่บ
อ่ามันเหมาะกับการกินเล่นหรือเหมาะกับการเอาไปทำอะไร
กินกับแก้ม
อ่ะเอางี้อ่ะถือถือของตัวเองยืนกินอยู่ตรงนู้นอ่ายืนกินอยู่ตรงนี้นะเออ
แจกตังค์ให้แม่ก็แจกดีๆไปเฮ้ย ทรมานเลย
เอาแพ้วมาชิ้นแรกสิบวิแล้วรีวิวรสชาติด้วยเป็นไงอ้าว
เผ็ด แล้ว ตาจะไหลแล้ว
อ่า
กูหลับรู้กูหลับรู้เลย
ห้ามเคี้ยวนะแผ่นแรก
นี่ไงอีกอีกเนื้อเออห้ามเคี้ยวนะ
เออเดี๋ยวเคี้ยวไปครบแผ่น
อ่า อ่านับ สิบ เก้า
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
อืม
หก
ห้า
สี
สี่
่
เอาละห้าร้อยกูบอก กู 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 เบาแล้วห้าร้อย
ห้า
อร่อย โอ้ยเผ็ด ไหนละ
สามสองหนึ่งอ่ะอ่ะของแววไปแววไปกินต่อไปเร็ว กินให้หมดแม่อย่าให้มันกิน มาคนต่อไปมา อ่ะสามคนมาพร้อมกันเลยมาสามคนมาพร้อมกัน
แม่น้ำตาไหลแล้ว
ไม่เอาแล้ว เผ็ด
มามาดูกันว่าใครจะกินหมดก่อนกันนะอ่ะ
เอาแม่กินน้ำแล้ว แม่กินน้ำแล้ว
แม่ ไปแล้ว อดนะห้าร้อย อดแล้วนะห้าร้อยนะ
เอาละห้าร้อยกัน
อ่ะ
กินของฟรีก็พอละ
มา เออกินเผ็ดได้ไหมมีใครกินเผ็ดไม่ได้บ้างผมกินเผ็ดไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
เอ็ดกินเผ็ดอ่ะ แม่เดี๋ยวนี้เผ็ดแม่สู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
พร้อมหนึ่งสอง
สองสามไป
สาม
สิบ
ห้ามเคี้ยวนะ
เก้า แปด เจ็ด หก
หก ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สองหนึ่งอ่ะเริ่มฮะเริ่มกินใครมาดูกันว่าใครจะหมดก่อน
หนึ่ง
คุณจินตนาเขื่อนธนะแพ้ไปแล้วครับไหนเป็นไงไหนไหนสภาพนี้
เฮ้ยเผ็ด
อ่าระหว่างที่
ลิ้นด้วย
เผ็ดเผ็ดแบบไหนนะ
เผ็ดจี๊ดแหละ
เหรอ
ยิ่งกว่ากินพริกขี้หนูอีกอ่ะ
เป็นไง เฮ้ยคนนี้สู้ว่ะ คนนี้สู้ว่ะ
เฮ้ยใกล้หมดแล้วอ่ะใกล้หมดแล้ว
กินเหมือนปลาหมึกอ่ะ
อ่า
แล้วก็คลุกกับพริกขั่ว
อ่ามันเป็นปลาหมึก
มันเผ็ดร้อนอ่ะ
อ่า
เผ็ดร้อนอ่ะพริกเผาเผ็ด
เผ็ดแสบอยู่ในปาก
อ่า
ร้อน ไปอะ
แม่น่ากินมาก
เฮ้ย ทำไมทำไม
ทำไมกินน้ำ
สองแก้วเลยเหรอ
น้ำ
เผ็ดอ่ะ
สอง เอาสองแก้วงั้นเอาตังมาคืนเลยห้าร้อยด้วยใครกินน้ำสองแก้วคือโดนห้าร้อย
ยังไม่ถึงนะ
ผู้ชายคนเดียวของเราเฉยๆ เฮ้ย เฮ้ย โอ
เออต้องมีที่หนึ่ง
้
เอ้ย
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดไหม
แต่ก็ได้อยู่ เคี้ยวจนขิดควันแล้วนี่
ใครหมดคนแรกอัดฉีดให้อีกสามร้อยบาท
ได้แล้ว ไอ้เผ็ดเหรอ แม่
แพ้หมดแล้ว
สูแล้วกินกับกูเอง
อาการเป็นไงบ้าง เฮ้ย
อย่าหยุด มันเผ็ดป่านนี้ยังว่าเฉยเฉย
ห้ามหยุด
ว่าแล้วถ้าหยุดเถอะปะโทเดียว
หมดยังหมดยังหมดแล้ว
ยัง
แล้ว
ไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวไม่ได้ฮะลูก
เอาไหม
มาถึงขั้นนี้นะ
เอานะได้นะดูหน่อยรีวิวหน่อยเป็นไงอาเผ็ดไหม
บอกให้หน้ามาสิ
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
อย่าหยุดครับ
ถ้าอยู่แล้วเป็นไง
อย่าหยุด
เรียบร้อยเลย
เอาเลย
อย่ายุดปีผัวยุดตุ้งเต็มปากเลยอบอวนเม็ดเพชร
เคยกินอะไรเผ็ดแบบขนาดนี้ลองเทียบได้ไหมว่า
โอ้แม่ยังจะกิน
เหมือนกินส้มตำพริกยี่สิบเม็ดอะ
ทั้งหมดนี้รับรางวัลไปเลยคนละห้าร้อยบาท อ่าเราเล่น อ่าสองสองคนนี้แพ้ไปนะ เอาไปคนละสามร้อยบาท เออ เราตั้งใจให้อยู่แล้วฮะ
กินน้ำได้ยัง
อ่ะ
กินได้แล้วนะ
เอออร่อยเอออะไรนะ
อันนี้ให้ห้าร้อยแล้วนะเขาจนกันเนี่ยกินนอกกันห้า
อะไร
ไม่ช่วยอะไรเลยกินน้ำก็ยังเผ็ดอยู่เผ็ดเหลือเกินกินน้ำ
มาได้กันมาได้เหมือนกันเอา
อยากจะแบบว่ามาเล่นกับทีมงานเฉยๆนะ แล้วก็อยากให้ทีมงานลองกินดู อ้าว ใครอยากลองนะว่ามันเผ็ดจริงหรือไม่เผ็ดจริงนะ ไปลองเอามาไปซื้อกินดูได้เลยฮะ ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปครับ แต่ต้องเป็นรสนี้ด้วยนะ รสซอสพริกคั่วหมึกย่างนะฮะยี่ห้อนี้แหละ ไม่ได้โฆษณานะ แต่มันเผ็ดจริง
พี่แม็กน่าจะเอาซองห้าบาทมา
โคตร อะไรนะ
น่าจะเอาซองห้าบาท
ถ้าห้าบาทมันก็นิดเดียวไง
เออยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดว่ะ
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
ใครชอบพวกเราชาวสดจากสวนน่านนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไปดูทีมงาน
พี่ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
เอาล่ะ
ให้ตากล้องกินบ้างสิ ให้ตากล้องกินบ้างสิเนี่ยเนี่ย
เออ
เราสรุปไม่ได้ตังค์นะ เราออกคนแรกอะ
ไม่ได้ไม่สน
ทำไม
ก็อนุญาตแล้วดู